ว่าตามจริงเขาก็หนาทำตรงนี้บ้านคน
นักข่าวจะ
เนี่ยค่ะพี่ตอนแรกท่อมันจะผ่าจากนี่ไปถึงนู่นเนาะพอเขามาทำ
ตั้งแต่ตี 3แล้วเนี่ย สลบแล้ว
ตั้งกระทำมาทำไอ้นี่
คือ ฝนมาเมื่อไหร่
ท่วมทันทีจ้ะ
ท่วมเมื่อนั้น ตกแค่ชั่วโมงเดียวก็เป็นแบบนี้พี่บ่ต้องเห็นหมดแล้วเขาเซ็นให้แต่เขาเซ็นให้แต่ว่าบ้านหลังนี้ พี่ผมยังไงผม เดี๋ยวเงินไหนมาถมเจ้าของทำทางตรงนี้ขึ้นมา
เป็นข้างๆกันแหละ
พวกบ้าน
เดิมทีมันจะมีท่อระบายอยู่ตรงนี้ท่อนึงมันก็ช่วยกันระบายได้อยู่ที่เขาไอ้ เซ็นนะพี่ก่อนที่จะสร้างสะพานนี่นะตอนที่แรกเขามาทำตรงนี้เขาก็เลยกบตรงนี้ ไปใส่ท่อตรงนั้นน้อยๆเขาก็ให้ขึ้นลงว่างั้นเราไม่ต้องการตรงนี้อ่ะ หมดเลยคือสภาพข้างในมันอยู่ไม่ได้เลย ในร้านที่ข้างใน
อันนี้ประมาณกี่หลังสี่
สี่หลัง
เพราะว่า มัน ปกติถ้าในนี้ก็เลยกั้นไว้ก่อน
อ๋อ
ที่ต่ำที่น้ำท่วมเนี่ยหกหลัง ครับด้านหลังมีอยู่
คุณลุงชื่ออะไรคะ
มันอยู่ติดกับอนามัย เสร็จแล้วเวลา เนี่ยนะมันอยู่ติดกับอนามัย เสร็จแล้วเวลา เนี่ยนะ
มันก็ไม่สามารถระบายน้ำได้ท่อ
ไม่ได้อ่ะ
อ๋อมันท่อตันนั่นน่ะ
มันไม่ตันนะแต่ว่ามันไม่ คือแทนที่น้ำมัน
ไม่ได้ คือมันไม่ได้ออกไปทางโน้นไง
เขาไม่ทำอะไรเลยไงพูด
อันนี้มันจุด
ทางไอ
กรม
อะไรอ่ะ ศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรง
ศูนย์ดำรงธรรม
กับลูกสาวอยู่ปากช่อง เพราะว่ามันไม่ไหว จะทนสภาวะ
พี่ชาย
พี่ชาย
เป็นสภาพแบบนี้ทุกครั้งที่ตกนะน้อง
ผมอย่างเดียว ไอ้เวลาเขามาทำตรงนี้เขาไม่บอกเรา ท่อระบายน้ำอ่ะคือมันนั่นลงมาไงมันแอ่ง